เทียนทยาอิมแพทเทียนเจนจิติกยายรุจิสแอนสุขซาทานไม้ล้มลุกสูง 6-30 เซนติเมตร กิ่งก้านสีเขียวมีขนยาวห่างใบเดี่ยวเรียงเวียนก้านใบยาว 3-7.5 เซนติเมตร สีเขียวอ่อนถึงสีชมพู มีขนยาวห่างใบรูปไข่ถึงรูปรีกว้าง 3-7 เซนติเมตรยาว 9-20 เซนติเมตร โคนรูปลิ่มปลายแหลมขอบจากฟันเลื่อยตื้นผิวใบด้านบนสีเขียวด้านล่างสีเขียวอ่อนมีขนยาวห่างๆทั้งสองด้าน เส้นแขนงใบ 10-12 คู่ช่อดอกแบบช่อกระจะออกตามซอกใบ ก้านช่อดอกยาว 7-10 มิลลิเมตรแกนช่อดอกสีเขียวอ่อนยาว 8-20 มิลลิเมตร มีขนยาวห่างๆดอกในช่อ 8-12 ดอกกว้างประมาณ 15 มิลลิเมตร ยาวประมาณ 20 มิลลิเมตร สีขาวอมชมพูกลีบปากสีม่วงอมชมพูใบประดับรูปขอบขนานถึงรูปใบหอกแคบกว้าง 0.5 มิลลิเมตรยาว 1 มิลลิเมตร โคนรูปลิ่มปลายแหลมสีเขียวมีขนยาวห่างๆหลุดร่วงง่ายก้านดอกยาว 12-15 มิลลิเมตร กลีบเลี้ยงคู่ข้างรูปไข่กว้างกว้าง 6-7 มิลลิเมตรยาว 5-6 มิลลิเมตร ปลายเป็นติ่งหนามโคนตัดสีชมพูอ่อนผิวด้านล่างมีขนยาวห่างๆกลีบเลี้ยงล่างกว้าง 8-10 มิลลิเมตรยาว 11-13 มิลลิเมตร รูปท้องเรือปลายเรียวแหลมและเป็นติ่งหนามมีขนห่างถึงขนแข็งเอียงเดือยโค้งยาว 14-15 มิลลิเมตรสีขาวถึงชมพูอ่อนกลีบเลี้ยงบนรูปไข่กว้างถึงรูปหัวใจกลับรูปคุ้มกว้าง 14-15 มิลลิเมตรยาว 11-12 มิลลิเมตร ปลายเว้าบุ๋มและเป็นติ่งหนามโคนรูปหัวใจ สีขาวถึงชมพูอ่อนผิวใบด้านล่างบริเวณเส้นกลางใบ มีสันสูง 1-1.5 มิลลิเมตร กลีบดอกคู่ข้างเชื่อมกันยาว 20-24 มิลลิเมตร แยกจากกลีบอื่นกลีบดอกบนรูปขอบขนานกว้าง กว้าง 10-11 มิลลิเมตรยาว 9-10 มิลลิเมตร ปลายตัดโคนรูปลิ่มกลีบดอกล่างรูปขอบขนานกว้าง 8-10 มิลลิเมตรยาว 17-19 มิลลิเมตร ปลายตัดสีชมพูถึงสีม่วงแกมแดงส่วนโคนมีติ่งสูงประมาณ 1 มิลลิเมตร เกสรเพศผู้5เกสร ก้านเกสรเพศผู้ยาว 4-5 มิลลิเมตร สีขาว อับเรนูสีขาวรังไข่ยาวประมาณ 4 มิลลิเมตร รูปกระสวยมี5คาเพนสีเขียวเกลี้ยงผลแบบแห้งแตก รูปกระสวยยาว 11-12 มิลลิเมตร เมล็ดรูปไข่สีน้ำตาลยาวประมาณ 1.34 มิลลิเมตร การกระจายพันธุ์และนิเวศวิทยา พบตามบริเวณเขาหินปูนใกล้น้ำตก ในป่าเบญจพรรณจังหวัดตาก ที่ความสูง 520-600 เมตร จากระดับทะเลจะออกดอกและเป็นผลประมาณเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม เป็นพืชถิ่นเดียวของไทย